เสฉวนเป็นต้นน้ำของ ลำน้ำแยงซีเกียง เสฉวนอุดมสมบูรณ์ แต่เสฉวน เข้าออกยากมาก นะมีด่านตีบมากๆตีบมากๆทั้งทางบกและทางน้ำ นะจึงเข้าออก ในแคว้นของเล่าปี่ได้ยาก แต่สิ่งที่กำลังจะเล่าให้ฟังนั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ในเชิงการบริหารประเทศ KongBang หลังจากที่อาเต้าขึ้นของราช อาเต้าคือลูกคนเดียวนะลูกโทน ของเล่าปี่ เล่าปี่ ขึ้นมาเป็นกษัตริย์เพียง3 ปีก็ไปนะ ขึ้นมาตอน61ก็คงอายุ64ก็บายบายไปแล้ว อาเต้าก็ขึ้นมาของราช11 ปีแรกของอาเต้า KongBang ก็เหมือนโจโฉคือ เป็นคนเป็นนายก และ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด อำนาจทั้งทางพลเรือนและการทหาร อยู่ในมือของ KongBang แต่ KongBang ทำแต่งาน ไม่มีเวลามาคอร์รัปชันและไม่เคยคิดจะคอร์รัปชัน และยังตัวเองออกจากเมืองหลวงไปชายแดน ไปเป็นจอมทัพ บัญชาการการรบ ที่รบกับก๊ก ของ โจโฉโดยมีสุมาอี้เป็นฝ่ายต้านรับ ทำอย่างนี้11 ปี จนตัวเอง เหนื่อยมากแล้วก็ร่างกาย ทรุดโทรมอยู่ไม่ได้แล้ว แล้วก็รู้ว่า กำลังจะตาย ก็ เขียน จดหมาย สั่งลาอาเต้า ว่าตัวเองเนี่ย ก็รับราชการมาอย่างเหน็ดเหนื่อยพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศ แต่บัดนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้ว ทรัพย์สินสมบัติที่มีอยู่ ก็คือ มี800 หมู่ ที่เป็นสวนใบหม่อน ที่เอาไว้เลี้ยงไหม ก็มีสมบัติเท่านี้ แล้วก็เป็นสมบัติที่ ให้มาโดย เล่าปี่ มีเท่านี้ แล้วก็ภรรยา ก็ดูแล เศรษฐกิจของครอบครัวโดยอยู่กับสวน ใบหม่อน800 หมู่ 2 หมู่ครึ่งก็เท่ากับ1 ไร่ไทย นะก็ประมาณ300 ไร่ นี่คือนายกที่มีทรัพย์สมบัติเท่านี้ แล้วก็ลูกหลานหลายคน KongBang ก็คงจะยังหนุ่มน้อยก็รับราชการทหารกับราชการพลเรือนไป ก็ สรุปแล้วตอนที่ KongBang เสียชีวิตไปแล้ว ทรัพย์สินสมบัตินะที่ตรวจพบก็ไม่ผิดไปจากนี้ นะ
ไม่มีเก็บซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าอย่างนะ
ไม่มีไม่เจอกี่ล้านกี่ล้านในบ้านไม่มี นะเพราะว่า เป็นเรื่องจริงว่ามีอยู่เท่านี้ เสร็จแล้ว ก็ตัวเองก็เสนอแนะ อาเตา ว่า รับราชการมาเนี่ยก็จะพบว่ามีใครดีใครมีฝีมือและมีใครดีก็เลย แนะอาเตาว่า นายกคนต่อไป นะชื่ออะไรเจียวอ้วน เสร็จจากเจียวอ้วนถ้าเกิดสมมติเจียวอ้วนเป็นอะไรไปป่วยตายหรืออะไรไปเนี่ย ก็มีเจียวผอง ก็ บิฮุย นะ ถ้า ต่อจากบิฮุยก็เสนอใคร ไม่เกียงอุยนั้นเนี่ยคือลูกศิษย์ทางการทหารของ เขาแต่สุดท้ายวันหลังจะให้เกียงอุยคุมทั้งทหารและคุมทั้ง นายกเนี่ยรู้สึกเกียงอุยไม่ได้คุมสุดท้ายไม่ได้คุมนะ ก็ แนะ นายกคนต่อไปอีก 2-3 คนให้กับอาเตา เป็นไงครับ เมื่อสิ้นบุญ สิ้นบารมี สิ้นแรงกดดันจาก KongBang อาเตาอยู่ต่ออีก29 ปีครับ โดยใช้สิ่งที่ KongBang เสนอแนะ ทั้งหมด เชื่อใจ สายตาของ KongBang แนะใครมา ใช้หมด ใช้ตามนั้น ฉันว่าอาเตา ต้องนับถือจริงๆนะถ้าไม่ได้นับถือจริงๆหมายถึง KongBang ตายไปสักปี2 ปีอาจจะยังเกรงอำนาจบารมีของ KongBang แต่มันผ่านไปอีก29 ปีนะ อาเตาก็ใช้แต่คนที่ KongBang สั่งไว้ ผมอยากจะบอกว่าในประวัติศาสตร์จีนไม่มียุคไหนที่ พระมหากษัตริย์กับ หัวหน้าบริหารทั้งหมดทั้งคู่ รักและเชื่อถือกันได้ขนาดนี้ ไม่เคยมีอีกหรืออาจจะมี
ช่วงใกล้ๆเนี่ยมีใครที่ใกล้เคียงไหมครับ
ตรงนี้เนี่ย ผมก็อยากจะเปรียบเทียบให้ฟัง คือ เติ้งเสี่ยวผิง เติ้งเสี่ยวผิง สั่งเปิดประเทศ เติ้งเสี่ยวผิง อายุน้อยที่สุดในหมู่ผู้ที่เป็นผู้สร้าง สาธารณรัฐประชาชนจีน ก็คือเติ้งเสี่ยวผิงคงอายุน้อยกว่าเรา ประธานเหมาสัก10 กว่าปี นะเพราะในคณะผู้ใหญ่ผู้ก่อการผู้บริหารสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย เติ้งเสี่ยวผิงจะอายุน้อยที่สุดแต่มีผลงานนะครับ ใกล้เคียงกับ ผู้ใหญ่ คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็น หลิวเส้าฉีไม่ว่าจะเป็น โจรไหล ซึ่งเป็นรุ่นพี่ทั้งนั้นเลยของ เติ้งเสี่ยวผิง และเติ้งเสี่ยวผิง จึงมี โอกาส หลังจากผู้เฒ่าเหล่านั้นหมดแรงหรือตายไป นะท่านก็ขึ้นมา ดูแลประเทศ 1977 นะครับหลังจากที่เมาตายแล้วก็ พรรคสี่สหายซึ่งก่อกรรมทำเข็ญก็ถูกจับ ตอนนั้นก็คือเหลือแต่ผู้ที่มีความเก่งและบารมีเบ่งบาน ก็คือ เติ้งเสี่ยวผิง ผมอ่านเล่นๆไม่ได้อ่านจริงจังจาก หนังสือของลูกสาวเติ้งเสี่ยวผิง เขาเล่าว่า พอประเทศจีน ขับไล่ ก๊กมินตั๋งและเจียงไคเชกไปแล้ว การบริหารประเทศก็ต้องเริ่มทำ เขาก็เอาหยาบๆก่อนคือแบ่งประเทศจีนเป็น4ส่วน นะเอากากบาท ตีเข้าไปในประเทศจีน มันก็จะมีตะวันออกเฉียงเหนือ มีตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้1 ใน 4ประธานของ บริเวณ1 ใน 4ของประเทศจีนก็แต่งตั้งเติ้งเสี่ยวผิง ไปดูแล1 ใน 4ของประเทศจีนนะครับ ประเทศไทยเป็น1 ใน 19เท่าของประเทศจีน1 ในเศษ1 ส่วน 19เพราะ1 ใน 4ของประเทศจีนก็คือประมาณ5เท่า ของพื้นที่ประเทศไทย นะ เติ้งเสี่ยวผิงก็ไปดูแลบริหารงาน การบริหารงานนี่คือเรื่องจุกจิกเยอะแยะไปหมด เล่ากันว่า ลูกสาวเล่าเองนะ วันไหนมีเติ้งเสี่ยวผิง นั่งประชุมเป็นหัวโต๊ะ ก็จะ จบด้วยได้ข้อสรุปทุกข้อ ว่าจะได้ข้อสรุปเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้แล้วก็เอากลับไป จัดการ แต่ถ้า ช่วงไหนที่เติ้งไม่อยู่เช่นเติ้งไปออกทริปหรือเติ้งไปเข้าเมืองหลวงประชุม การประชุมในสถานที่ที่อยู่ใน เศษ1/4ของประเทศ นะเอาคนอื่นมาเป็นประธานในที่ประชุม ทะเลาะกันไม่จบ เถียงกันวุ่นวายไปหมด นะเรื่องนี้คนนั้นก็ไม่เห็นด้วย นะแต่ละเรื่อง ไม่มีข้อสรุปสักที เพราะประชุมไปแล้วเถียงกันไม่จบ นี่ ที่แสดงถึง ความเก่ง ของ เติ้งเสี่ยวผิงนะนี่คือตัวอย่างนะครับ เล่ากันว่าอีก มีคนไปฟ้อง คือตอนที่ไม่มีเรื่องสีภาคแล้วนะ ตอนเติ้งเสี่ยวผิงต้องไปทำงานเป็น รองนายกอยู่ในเมืองหลวงอยู่ในปักกิ่ง เติ้งเสี่ยวผิง ก็เป็นผู้บริหารที่หนุ่มสุด แล้วก็ คุม สำนักงาน ของพรรคนะฮะ พรรคก็เหมือนกับสำนักนายกมีสำนักงานพิเศษ มีสำนักงานเรื่องต่างๆของพรรค ก็มีคนมารายงาน เหมาเจ๋อตุงนะที่เป็นประธานพรรคว่า ไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ย วันๆเล่นแต่ เล่นบริดจ์ เล่นชอบเล่นบริดจ์งานการไม่ทำ มารายงาน วันๆไม่เคยเห็นเขาทำงานเลยเห็นแต่เล่นไพ่เล่นบริดจ์ เมาก็เรียกมาติ มาปรากฏว่าไล่ทุกเรื่องเติ้งเสี่ยวผิง รู้หมด ทำหมด สั่งการไว้หมด แต่วันวันหนึ่งแกมาดูแลเรื่องครึ่งวันอีกครึ่งวันนั่งเล่นไพ่กับพรรคพวก นี่คือคนเก่งบริหารงานเก่งมาก และสิ่งที่เติ้งเสี่ยวผิงได้ทำไว้ให้ประเทศจีนคือ สร้างผู้นำรุ่นต่อไป เจียงเจ้อหมิง เตรียมเจียงเจ้อหมิงไว้ให้เป็นผู้นำประเทศแทนตัวเอง ยังไม่พอ เตรียมหูจิ่งเทาไว้อีก นะว่า จะเป็นคนที่ขึ้นมา แทน เจียงเจ้อหมิง แล้ววันนี้เราก็เห็นยุคของ หูจิ่งเทา ซึ่งเป็นผู้นำจีนที่ผม รู้สึกเลยว่าจีนโชคดี เพราะว่าหน้าตาดีมาก นะหน้าตา เรียกว่าหมดจดหน้าตา สง่ามีบุญ นะหน้าตาอิ่มเอิบ แล้วหน้าตาหมดจด นะ เรียกว่าหล่อมากหล่อแบบคนแก่นะไม่ใช่หล่อแบบดาราหนัง นายก อุนเจียเป่าก็หน้าตาดีหน้าตา ดูแล้ว สบายใจ นะก็เลยอยู่ในยุคของ ประธานาธิบดีหูจิงเทาและอุนเจียเป่าแต่ เลือกมาโดยเติ้งเสี่ยวผิง ถ้าผมจะเปรียบเทียบสองท่านนี้ ก็คือ KongBang ได้เตรียมผู้นำไว้ให้อาเต้า ไว้ 2-3 คน และเติ้งเสี่ยวผิงได้ เตรียมคนไว้ นะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็มาถึงตอนนี้ก็คงจะ ยกย่องเติ้งเสี่ยวผิง เพราะได้ทำในสิ่งที่คล้ายเคียงกับใกล้เคียงกับทาง KongBang ทำไว้